สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะเอาวิธีการปลูกต้นไม้ ร้อยต้นมาให้ชมกัน บางคนอาจจะยังทำไม่เป็นนะ จริงๆแล้วทาง เกมเขาก็จำกัดให้ ปลูกได้แค่สามต้น แต่จำนวนกระถางที่ซื้อได้นี่เขาไม่ได้จำกัดนะ ก่อนอื่นเราก็เดินมานี่เลย เฮียเอากระถาง ต้นไม้สามต้น จัดไป เก้าร้อยบาททุกสี เราซื้อมาให้ดูสามสีเลยนะ แล้วกลับไปที่บ้านค่ะ ไปดูวิธีการจัดวางกันค่ะ ในสวนตรงนี้คือฟาร์มต้นไม้ของเราค่ะ เป็นการออมเพชรเล็กๆของเรา มันสามารถปลูกได้เรื่อยๆนะ ไม่มีจำกัด แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเพราะว่าการปลูกแต่ละครั้ง มันได้ทั้ง เป็นเงินแล้วก็เพชร นี่นะ เดี๋ยวเราเอาวางให้ดู ส่วนการปลูกนะ อันนี้เราไม่ได้เก็บเลยนะ ก็ตามจำนวนกระถางที่ปลูกไว้วันละสามต้น ราคาตามนี้ มีเริ่มแต่สามสิบบาท ถ้าห้าสิบ ห้าสิบบาทนี้ก็ได้เพชรหนึ่งเม็ดนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ปลูกได้วันหนึ่งสามต้น แต่ถ้าเราไม่เก็บเลยอ่ะ มันได้ เรื่อยๆไง เป็นการดองเพชรละกัน เอาว่าง่ายๆ เผื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆมีกำลังใจในการสะสมเพชร แบบไม่เร่งรีบ ประมาณนี้เลย ฟาร์มเพชรของเรา วะฮ่าฮ่า ถ้าเก็บก็ได้หนึ่งเพชรอย่างนี้นะ อืม เราก็มาปลูกใหม่ ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะพอใจหรือจะหมดเงิน สำหรับวันนี้ก็คลิปเล็กๆ วิธีการเทคนิคดีๆ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า สงสัยอะไรก็แชทคอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวเราไปหาเทคนิคมาให้